ต้นนี้ผมจะเจาะให้ดูจริงๆเลยว่าสองปีสิบเดือนมันเข้าแก่นจริงหรือเปล่าถ้ามันมีแก่นมันจะเป็นสีแดงนะครับข้างในส่วนเปลือกไม้ข้างนอกมันจะเป็นสีขาวส่วนนั้นก็ขายไม่ได้นะครับเพราะเราต้องการเฉพาะแก่นข้างในเท่านั้นที่ขายได้นะครับส่วนที่เป็นสีแดงคือแก่นไม้ส่วนนั้นแหละที่บอกว่าราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรแพงมากๆนะครับแพงสุดๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเข้าแก่นจริงหรือเปล่า สวัสดีครับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับพามาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้ครับตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างไม่ว่าเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายอยู่ที่ตลาดแล้วเราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มูลค่านะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรนะครับหมายถึงแก่นไม้ข้างในแก่นไม้ข้างในวันนี้เราจะพามาดูตัวนี้ตัวที่ปลูกผมปลูกมาสองปีสิบเดือนนะครับต้นนี้สองปีสิบเดือนก็คือเป็นชุดแรกๆที่เอามาปลูกในเมืองไทยเพราะในเมืองไทยเองและปลูกในเมืองไทยนะครับเป็นชุดแรกๆที่จริงเราก็มีชุดก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งผมมาปลูกก่อนหน้านั้นอายุประมาณหกปีนะครับหกปีที่ปลูกมาแล้วแต่ตัวนั้นเป็นต้นกล้าที่เอามาจากประเทศจีนโดยตรงนะครับมาปลูกที่เมืองไทยก็เข้าแก่นเรียบร้อยอายุห้าปีเข้าแก่นนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เราเพาะในประเทศไทยนะครับเอาเมล็ดมาเพาะในเมืองไทยแล้วปลูกในเมืองไทยลองมาดูกันว่าเพาะในเมืองไทยปลูกในเมืองไทยนะครับมันจะมีแก่นจริงไหมเข้าแก่นจริงไหมปลูกในเมืองไทย ไอ้ไม้ตัวนี้นะครับมันแพงแพงที่สุดในตลาดจีนก็จริงนะครับและแพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะครับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ในเมื่อมันมีราคาแพงนะครับแล้วมันปลูกจริงในเมืองไทยได้แบบนี้นะครับอันนี้คือต้นโตนะฮะลองสังเกตดูนะครับตั้งข้างล่างถึงข้างบนนะฮะ อันนี้ความสูงน่าจะอยู่สักประมาณเจ็ดเมตรได้นะครับตัวนี้ เจ็ดถึงแปด เมตรที่เราปลูกนะครับก็คือเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับตอนนี้อายุก็อยู่ที่สองปีสิบเดือนนะครับเพราะตอนนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบหกสิบสี่นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ครบสองปีสิบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ปลูกเป็นชุดแรกๆนะครับในประเทศไทยช่วงนั้นไม้ฮวงหัวลี่เรายังเรียกว่าพยุงไหหลำนะครับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามตอนนั้นถ้าใครได้ซื้อไปปลูกนะครับในจังหวัดต่างๆของท่านก็ไปดูนะครับว่าต้นที่ท่านปลูกโตขนาดนี้แล้วหรือยังแล้วก็มันเข้าแก่นแล้วหรือยังนะครับต้นนี้ผมจะเจาะให้ดูจริงๆเลยว่าสองปีสิบเดือนนะครับสองปีสิบเดือนมันเข้าแก่นจริงหรือเปล่านี่คือลักษณะของใบนะครับใบของเขานะฮะใบของเขาอันนี้มันเป็นพืชสกุลเดอร์บิเกียนะครับเป็นตัวเดียวกับ สายพันธุ์สกุลพยุงไทยนะครับพยุงไทยแต่มันเป็นชื่อพฤกษศาสตร์คนละตัวกันนะครับตัวนี้ก็คือเดอร์บิเกีย odorifera นะครับซึ่งเป็นพยุงไหหลำหรือทางจีนเรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่ส่วนประเทศไทยนะครับพยุงสายพันธุ์ไทยก็จะเป็นเดอร์บิเกีย cochinchinensis นะครับตัวนั้นเป็นพยุงไทยพยุงไทยเนี่ยมันจะโตช้านะครับไม่สามารถที่จะเข้าแก่นได้แน่นอนสองปีสามปีไม่มีทางนะครับถ้าเป็นพยุงไทยก็จะอยู่ที่ประมาณแปดปีนะครับเพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นแปดปี สิบ ปีแล้วตัดได้ตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นพยุงไทยแต่สำหรับตัวนี้ในประเทศจีนนะครับต้นกำเนิดของเขาทั้งประเทศจีนทั้งประเทศเวียดนามไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกแค่สิบปีสามารถขุดขายได้เลยนะครับมันเริ่มเข้าแก่นเนี่ยปีที่สามตัวนี้สองปีแปดเดือนเรามาดูกันว่าในเมืองไทยสองปีแปดเดือนมันเข้าแก่นจริงหรือเปล่าอันนี้ผมแถมให้นิดนึงนะครับก็คือเรามาดูกันว่า อันนี้นะครับเป็นหงมู่ class species ก็คืออันนี้เป็นตารางราคานะครับเป็นตารางราคาราคาของไม้ฮวงหัวลี่ ในประเทศจีนนะครับในตลาดจีนจริงๆราคาเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ พยุงไทยปรากฏว่าพยุงไทยนะครับ Derbyia cochinchinensis นะครับสอง สาม สี่ ห้าเป็นอันดับที่ห้านะครับแพงเป็นอันดับที่ห้าของไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนราคาอยู่ที่สามล้านบาท ประมาณสามล้านบาทนะครับสามล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตร cubic เมตรครับอันนั้นคือแก่นไม้ ที่เขาลักลอบตัดข้ามไปยัง ประเทศลาวแล้วก็ขึ้นไปส่งยังไปขายยังประเทศจีนนะครับอันนี้คือพยุงไทยพยุงไทยทุกคนรู้ว่าพยุงไทยมันแพงแค่ไหนนะครับ ตัวนี้แพงกว่าสิบห้าเท่านะครับแพงกว่าสิบห้าเท่าก็คือดูดูนะครับราคา จริงในตลาดจีนนะครับ Derbyia odorifera นะครับหรือ Chinese rosewood ไม้ฮวงหัวลี่นั่นเองนะราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้าน ยู เอส นะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรเช่นกันก็คือคูณสามเข้าไปก็ตกประมาณสี่สิบห้าล้านบาทสี่สิบห้าล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรนะครับต่อ cubic เมตรไม้ ส่วนพยุงเวียดนามนะครับ Derbyia tonkinensis ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองล้าน ยู เอส สองล้าน ยู เอส คูณ คูณสามสิบบาทเข้าไปก็ตกประมาณหกสิบล้านบาท สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทนะครับเราเรียกรวมๆว่าไม้ฮวงหัวลี่เพราะจีนเขาก็เรียกไม้ฮวงหัวลี่นะครับสองตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ที่คนจีนเรียกนะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะครับ sandalwood นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกพยุงอินเดียนะครับพยุงมาดากัสการ์ก็เป็นอันดับที่สามและสี่ส่วนพยุงไทยก็เป็นอันดับที่ห้าไปนะครับอันนี้คือแพงจริงนะครับไม้พยุงนะครับมันเป็นสกุลไม้ที่ทุกคนก็รู้นะฮะทุกคนในโลกนี้รู้ทุกคนในประเทศไทยรู้ว่าไม้สกุลพยุงมันแพงที่สุดนะครับมันแพงมากแพงจนประเทศจีนมีความต้องการเยอะจนต้องลักลอบออกไปขายนะฮะแต่ตัวนี้มันไม่เคยมีในเมืองไทยแล้วเรามาปลูกเป็นเจ้าแรกๆของเมืองไทยเราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะโตมันจะโตได้ดีในเมืองไทยไหมนะครับ อันนี้คือพยุง ฮวงหัวลี่นะครับพยุงฮวงหัวลี่อยากให้เห็นต้นข้างบนอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ใบมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ในฤดูแล้งมันเป็นฤดูแล้งช่วงฤดูแล้งของประเทศไทยมันจะเป็นช่วงผลัดใบนะครับลักษณะนิสัยก็คล้ายๆยางพารานะครับยางพาราหรือไม้ป่าทั่วไปของประเทศไทยก็จะมีการผลัดใบในช่วงฤดูแล้งผลัดใบเรียบร้อยเขาจะแตกใบใหม่ผลิใบใหม่ออกมานะครับเพื่อที่จะเข้าฤดูฝนก็ใบจะสวยงามเหมือนเดิมนะครับใบก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนต้นก็จะประมาณนี้นะครับเป็นต้นที่ ผิวจะค่อนข้างเรียบนิดนึงนะครับถ้าอายุยังน้อยแต่ถ้าอายุเยอะขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปผิวก็จะแตกขรุขระนะครับเหมือนด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้ผิวเริ่มแตกแล้วนะฮะ คราวนี้เรามาดูกันใกล้ๆนะครับมาดูกันใกล้ๆก็คือต้นนี้สองปีอ่าสองปีสิบเดือนนะครับสองปีสิบเดือน อ่าหรือบางท่านที่ปลูกมานะครับปลูกมาชุดแรกของประเทศไทยเนี่ยอายุจะเท่ากันเลยนะฮะสองปีสิบเดือนชุดที่คนที่เริ่มปลูกคนแรก อ่าประมาณสองปีสิบเดือนหรือสามปีนะครับสามปีไม่เกินสามปีแน่นอนคนที่ปลูกคนแรกๆในประเทศไทย ตอนนี้มาดูเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นนะครับอยู่ที่ประมาณสี่ สี่นิ้วครับสี่นิ้วด้านล่างนะที่โคนสี่นิ้ว ส่วนด้านบนก็อยู่ที่สามนิ้วนะครับสามนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้แต่เราอยากรู้ว่ามันเข้าแก่นไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวนี้คือ อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ในการ อุปกรณ์ในการที่จะทดสอบว่ามันเข้าแก่นหรือไม่เข้าแก่นนะครับก็คือเราเจาะนะฮะเราจะใช้วิธีการเจาะเจาะเข้าไปดูว่าข้างในมันมีแก่นไหมถ้ามันมีแก่นมันจะเป็นสีแดงนะครับข้างใน ส่วนกระพี้ข้างนอกนะครับเปลือกไม้ข้างนอกมันจะเป็นสีขาวสีขาวส่วนนั้นก็ขายไม่ได้นะครับสีขาวเพราะเราต้องการเฉพาะแก่นข้างในเท่านั้นที่ขายได้นะครับส่วนที่เป็นสีแดงส่วนที่เป็นสีแดงคือแก่นไม้ส่วนนั้นแหละที่บอกว่าราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาท ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับต่อลูกบาศก์เมตรแพงมากๆนะครับแพงแพงสุดๆต้นหนึ่งเนี่ยถ้าโตเต็มที่นะครับอายุสิบปีสามารถขุดขายได้เลยถ้าโตเต็มที่ต้นหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแต่ถ้าในเมืองไทยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทก็ถือว่าหรูแล้วนะครับต้นละหมื่นหมื่นถึงสองหมื่นบาทเพราะเราปลูกเป็นร้อยๆต้นก็หลักหลักประมาณ หนึ่งถึงห้า ล้านบาทนะครับต่อต่อไร่นะครับไร่หนึ่งก็ปลูกหนึ่งร้อยต้นก็เป็นมูลค่าเพิ่มที่สูงมากนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกหนึ่งไร่ปลูกได้หนึ่งร้อยต้นนะครับระยะสี่คูณสี่เมตรมูลค่าเพิ่มก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า ล้านบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเข้าแก่นจริงหรือเปล่านะครับ กระดาษรองนิดนึงนะครับเราอยากรู้ว่ามันเข้าแก่นจริงไหมนะครับอยากเห็น อันนี้เจาะให้ดูกันสดๆเลยนะครับของจริงๆนะฮะไม่มีการเตรียมกันไว้นะครับ ยังเป็นสีขาวนะครับยังเป็นสีขาวยังไม่มีแก่นเดี๋ยวลองดูข้างใน ให้เข้าลึกข้างใน ขอแค่รู้ว่าเริ่มมีแก่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังยังนะครับอันนี้เป็นส่วนเปลือกและอันนี้เป็นส่วนกระพี้ ยังเป็นเปลือกนะครับยังไม่มีแก่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวสุดไม้แป๊บนึงเราจะรู้ อ่าโอเคครับมีแก่นนะฮะส่วนนี้นะครับส่วนที่ ส่วนนี้คือแก่นแก่นไม้นะครับ เห็นไหมครับนี่แดงออกมาเลยนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของแก่นไม้นะครับ ส่วนนี้คือเปลือกไม้นะครับเปลือกไม้ดำๆเนี่ยคือเปลือกไม้ด้านนอกส่วนนี้เป็นกระพี้นะฮะสีขาวนี่คือกระพี้ส่วนนี้คือแก่นไม้เดี๋ยวเราเจาะดูอีกทีนะฮะลึกๆข้างใน ข้างในที่ลึก นี่ครับนี่ครับนี่นี่คือแก่นไม้จริงๆนะฮะ แสดงว่าต้นนี้เริ่มเข้าแก่นแล้วนะครับ เริ่มเข้าแก่นตั้งแต่ สองปีสิบเดือนนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับจากพื้นที่จริงอันนี้เราปลูกที่จังหวัดน่านอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดน่านนะครับสามารถเข้ามาชมได้นะครับเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับทักมาทางข้อความก็ได้นะครับถ้าใครสนใจที่จะมาดูของจริงนะครับก่อนที่จะปลูกมีหลายๆท่านนะครับสนใจและปลูกปลูกไปแล้วและหลายท่านที่สนใจแต่ไม่กล้าปลูกเพราะกลัวไม่มีแก่นนะครับเพราะกลัวว่ามันมันจะหลอกลวงหรือเปล่ามันจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนี้ของจริงนะครับผมปลูกให้ดูจริงๆว่ามันมีแก่นจริงๆแบบนี้นะครับในเมื่อมันมีแก่นแบบนี้นะฮะมันก็จะมีคำถามจากหลายๆท่านอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเห็นไม่ชัดว่ามันมันเป็นแก่นวันนี้เราจะเสียสละนะครับเสียสละต้นนี้เลยนะฮะต้นนี้คือผมอยากให้คนไทยเนี่ยมั่นใจนะครับมีความมั่นใจไม่ใช่ว่ามาเจาะแค่นี้แล้วก็ยังเกิดความไม่มั่นใจเท่าไหร่ขอขอมีดครับมีดเดี๋ยวผมจัดให้นะครับต้นนี้เราปลูกไว้เยอะนะครับปลูกไว้เยอะของผมก็รวมๆแล้วประมาณถ้าเป็นไซส์นี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ต้นนะครับแล้วก็ปลูกไปแล้วรวมประมาณ หนึ่งแสน ต้นนะฮะในพื้นที่เป็นพันกว่าไร่คือซึ่งเราปลูกไปแล้วนะครับมันก็เยอะประประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอยู่อีกแปลงหลายๆแปลงนะครับผมปลูกกระจายไปหลายๆแปลงแต่แปลงนี้เป็นแปลงที่เราสนใจว่าต้นเนี้ยเราปลูกตั้งแต่แรกๆเลยที่ที่เอามาในเมืองไทยแล้วเพาะเมล็ดในเมืองไทยนะครับเพาะเมล็ดเองปลูกเองทำอะไรเองทุกอย่างต้นนี้นะครับสามปีเริ่มเข้าแก่นนี่ถือว่าถือว่าเร็วนะครับถ้าเทียบกับไม้สกุลเดอร์บิเกียสกุลพยุงนะฮะมันเป็นไม้เนื้อแข็งตามความเชื่อที่เราเคยมีมาก็คือถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งมันไม่น่าจะเข้าแก่นเร็วนะครับแต่สายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ไม้ฮวงหัวลี่จากจีนและเวียดนามซึ่งเขาพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นไม้เนื้อแข็งลายสวยลวดลายมันสวยมากนะครับแล้วมันก็แพงจริงๆด้วยแล้วมันเข้าแก่นขายได้ภายในระยะเวลาแค่สิบปีนี่สามารถขายได้จริงเลยนะฮะอันนี้ผมลงทุนนะครับอันนี้เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับให้เห็นตรงกันเห็นร่วมกันเลยนะครับว่าต้นขนาดนี้อายุมันแค่สองปีแปดเดือนแค่นั้นนะผมตีให้สามปีเลยถ้าถ้าปลูกมาสามปีได้แค่นี้นะครับเกษตรกรจากนี้ต่อไปก็เราจะมีความหวังนะครับว่าตัวนี้มันเป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรจริงๆที่ปลูกมาแล้วล้มลุกคลุกคลานปลูกตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมามันก็ไม่รวยสักทีนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างตายที่ตลาดหมด ถ้าตัวนี้มันมีตลาดมันแพงจริงแล้วมันเข้าแก่นจริงก็สมควรน่าจะปลูกนะฮะน่าปลูกโอเคอ่างั้นเดี๋ยว ผมตัดให้ดูเลยแล้วกันขอเลื่อยด้วยนะครับ เจอยังครับอ๋อเห็นไหมครับ มามา นี่เห็นไหมครับเริ่มมีแก่นแล้วนะ นี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้ นี่ชัดนะครับอันนี้ชัดเจนนะ เนี่ยถ้าเป็น อันนี้คือแก่นไม้นะครับที่ติดมาจริงๆตัวส่วนตัวนี้ก็คือกระพี้กระพี้ไม้นะครับส่วนนี้เป็นกระพี้ที่เราต้องแซะทิ้งอันนี้เราแค่ต้องการดูว่าอายุประมาณนี้มันมีแก่นหรือยังนะครับมันเข้าแก่นหรือยัง ก็ปรากฏว่าเข้านะครับเข้าจริง นี่คือแก่นไม้นะครับส่วนของตรงกลางเกษตรกรทุกคนนะครับสนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับสนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้มันเข้าแก่นจริงปลูกได้จริงในเมืองไทยทำการเกษตรทุกอย่างนะฮะไม่มีอะไรไม่เสี่ยงนะครับมันเสี่ยงหมดทุกอย่างแต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่เสี่ยงน้อยที่สุดแล้วนะครับเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกปาล์มน้ำมันทุกอย่างเราปลูกมาหมดนะครับปลูกยังไงก็ไม่รวยเพราะอยู่ที่ราคาของผลผลิตไม่ว่าเราจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ราคาของผลผลิตมันไม่แพงนะครับมันถูกได้กำไรนิดเดียวเราต้องปลูกตัวที่แพงนะครับเริ่มจากตลาดศึกษาตลาดก่อนนะครับศึกษาตลาดว่าตลาดตัวไหนที่มันมีอนาคตตัวไหนที่มันแพงจริงนะครับตัวไหนที่มี ตลาดมีความต้องการไม่จำกัดอย่างตลาดในประเทศจีนนะครับมีความต้องการไม่จำกัดสำหรับตัวนี้คุณมีเยอะแค่ไหนประเทศจีนก็ต้องการนะครับผมศึกษาที่ประเทศจีนมาเยอะนะครับเราบินไปศึกษาว่าไม้ชนิดไหนที่มันน่าปลูกไม้ชนิดไหนราคาแพงสุดสุดท้ายก็ได้คำตอบนะครับว่าตัวนี้เองไม้ฮวงหัวลี่นะครับเป็นตัวที่ตัวที่แพงที่สุดตัวที่มีตลาดจริงเราบินไปยังประเทศจีนประเทศเวียดนามนะครับไปศึกษาตลาดผมพาเดินดูนะครับในคลิปคลิปก่อนๆหน้านี้ผมพาเดินไปดูว่าตลาดมันมีจริงไหมมันแพงจริงไหมปรากฏว่าฮือฮากันนะครับทั้งประเทศไทยก็ลอง search เข้าไปดูนะครับใน Google ก็ได้คำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับตลาดไม้ฮวงหัวลี่มันมีตลาดจริงไหมหลายๆท่านก็มองว่ามันอาจจะเป็นพืชกระแสมันอาจจะเหมือนตะกูยักษ์มันอาจจะเหมือนป่าอินทผลัมเหมือนนู่นนี่นั่นที่พอผลิตมาเยอะๆจริงๆมันจะล้นตลาดที่จริงแล้วไม่ได้เหมือนกันนะครับไม้ที่แพงที่สุดนะครับยังไงก็มีตลาดแน่นอนตลาดจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนรอท่านอยู่นะครับผมไป คุยกับนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งประเทศจีนนะครับถามเขาว่า คุณมีความต้องการไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถ้ามีถ้าคนไทยปลูกจะซื้อไหมอันนี้เป็นคำตอบจากนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งประเทศจีนนะครับแห่งเกาะไหหลำท่านก็บอกว่า ถ้ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกนะครับไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ search คำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับใน Google หรือใน YouTube นะครับถ้าจะมีข้อมูลเยอะแยะมากถ้าท่านคิดว่าของไทยอาจจะไม่ชัวร์นะครับข้อมูลจากประเทศไทยไม่ชัวร์ท่านก็กดนะครับ search คำว่าฮวงหัวลี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับฮวงหัวลี่ wood นะครับ H A U A N G H U A L I นะครับฮวงหัวลี่ wood นะฮะฮวงหัวลี่ price ฮวงหัวลี่ product นะครับว่าเขาเอาไปทำอะไรเขาไปทำโต๊ะเก้าอี้เขาไปทำอะไรราคาแพงขนาดไหนเก้าอี้ตัวละ ห้าแสน บาทผมพาไปดูมาแล้วนะครับ แล้วโซฟา ตัวละสามล้านบาทมีข้อมูลให้ท่านดูนะครับกลับไปดูใน Google ทำการบ้านอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพื่ออนาคตของคนไทยนั่นเองเพื่ออนาคตของเกษตรกรเพื่ออนาคตของตัวท่านเองนะครับถ้าท่านปลูกไม้ที่แพงที่สุด ถ้าท่านปลูกของที่มันมีตลาดจริงมันแพงจริงยังไงคุณก็ไปได้นะครับยังไงคุณก็มีตลาดชีวิตความเป็นอยู่เราก็จะดีขึ้นนะครับถ้ายังปลูกพืชเดิมๆที่เราเคยปลูกอยู่นะฮะมันก็จะอยู่ได้ประมาณนี้เราปลูกมาเป็นสิบปียี่สิบปีปลูกมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนเดี๋ยวนี้ยังปลูกอยู่มันก็ยังไม่รวยสักทีนะฮะมีแต่จนลงมีแต่หนี้สินมีแต่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมผมและบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ